อันนี้นะคะก็คือจะเป็นส่วนของโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษานะคะ การโคชชิ่งเนี่ยก็คือจะเป็นแนวทางนะคะเพื่อที่จะให้ คนที่มีประสบการณ์หรือว่าที่เราเรียกว่าโค้ชเนี่ยสามารถสนับสนุนให้ ผู้เรียนหรือว่านักเรียนเนี่ยบรรลุเป้าหมายตาม ความต้องการที่นักเรียนอยากจะ ให้เป็นนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า โค้ชเนี่ยสามารถที่จะ สนับสนุนให้นักเรียน สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายในชีวิตหรือว่าในการทำงานได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการโคชชิ่งแบบ สั้นๆนะคะ ทีนี้ก็คือจะเป็น ในส่วนของ point ในงานวิจัยต่อเลยนะคะ เรื่องของโรงเรียนศรีธรรมราชนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของศึกษาจำนวนภาชนะที่เจอยุงและชนิดของยุงนะคะของโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษานะคะโดยนางสาวอัญชลีบุญมาเลิศนะคะก็คือเป็น ครูผู้สอนอยู่โรงเรียนศรีธรรมราชนะคะ คำถาม สำหรับในงานวิจัยนี้นะคะก็คือ ภาชนะและยุงในโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาเนี่ยมีกี่ชนิดนะคะแล้วก็สมมติฐานเนี่ยก็คือ ภาชนะที่พบในโรงเรียนมี5ชนิดนะคะได้แก่ถังน้ำยางรถยนต์ท่อระบายน้ำแก้วพลาสติกนะคะแล้วก็อ่างปลานะคะส่วนชนิดของยุงที่พบในโรงเรียนเนี่ยมี1ชนิดนะคะก็คือ ยุงลายบ้านนะคะวัตถุประสงค์นะคะก็คือเพื่อศึกษาชนิดของภาชนะและชนิดของยุงนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยก็คือทราบถึงชนิดของยุงและภาชนะที่ก่อให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะ วิธีการวิจัยนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของสถานที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษานะคะตำบล ท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจำนวนครูทั้งหมดเนี่ย230คนนะคะแล้วก็จำนวนนักเรียนทั้งหมดเนี่ย 3,200 คนค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นสไลด์นี้นะคะจะเป็นในส่วนของ กิจกรรม อบรมการพัฒนาครูให้เป็นโค้ชด้านเสริมสร้างทักษะการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ให้ผู้เรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะสำหรับการอบรม ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นกิจกรรมการเก็บตัวอย่างลูกน้ำและแหล่งเพาะพันธุ์ยุงใน บริเวณโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาทั้งหมดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น ผลการทดลองนะคะ จำนวนยุงเนี่ยก็คือมีประมาณ10ตัวนะคะแล้วก็ภาชนะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในส่วนของสับปะรดสีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นผลการทดลองนะคะจะเป็นกราฟผลการทดลองนะคะ สรุป การวิจัยนะคะก็คือชนิดของภาชนะและชนิดของยุงที่เจอในโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาเนี่ยก็คือลูกน้ำยุงลายจำนวน 10 ตัวนะคะพบในสับปะรดสีและส่วนใหญ่จะพบ ภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง มากในยางรถยนต์นะคะจำนวน 5 จุดนะคะทางกลุ่มเนี่ยได้ ทำการ กำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะโดยใช้โกลบ โอเปอร์อะไรนะ ข้อหัน ออกเสียงไม่ค่อยถนัด นะคะแล้วก็ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนทั้งหมด 58 สไลด์นะคะของโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษานะคะก็ขอบคุณ ทุกคนที่มีส่วนร่วมนะคะเชิญโรงเรียนต่อไปได้เลยค่ะ